คุณสาเหมือนป่า เมื่ออายมันกับน้องปีกลาย สินสอดวาดไว้ ทองสองบาทค่าดองตั้งแสน รอนัดวันแต่ง ชาวบ้านคิดต่อ รอวันผูกแขน จนสองปีผ่านแล้วแฟน ยังหาวันแต่งงานบ่พอ อายเปลี่ยนที่ท่า หรือว่าหาเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมัน ใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พอหน้าผู้ใด ก็ถามไทยได้ว่าแล้วบอกคิดหาคำตอบบ่พอ ได้แต่รออายมาร่วมทาง
ก็วันนี้มาส่งงานโมนะครับผม กับตัวนี้นะครับผม
เพื่อนมันที่หลัง
ตัวนี้โม
เขาแต่งไปแล้วหลายผู้
ภาค ซับใหม่นะครับผม แล้วก็กลางใหม่นะครับ
อยากให้อายฮู้
ก็ให้กลางได้ใสขึ้นนะครับผม
ว่าน้องบ่สู้
อันนี้ผมขับดอกหกจุดห้า
ใจ
นิ้วนะครับ
เจ้า
หนึ่งคู่แล้วแหลมหนึ่งคู่นะครับ
หากยังบ่พร้อม
อันนี้ซับเป็นสิบ
ใจบ่มัก
นิ้วนะครับผม
จักมันเฮ็ดหยัง
ของผมต่อสองดอกนะครับ
น้องคือไข่ห่างหัง
อันนี้เป็นไว้เดี่ยวนะครับ ผมก็เลยต่อสองดอกนะครับ
บ่สมหวังสำยังขายหน้า
ก็จะมีสายไฟออกมานะครับผม
คนซาเหมือนป่า
คร่าวๆนะครับผมเอามารีวิวก่อนส่งวันนี้
ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง
ผมก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
ผ่านหนาวเข้าแลง
ก็ฝากช่อง YouTube แอมป์จิ๋วออ
หามือแต่งบ่ได้
วอ ไว้ด้วยนะครับ
เลยนะ